โก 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 ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับทำประตูได้จากหมายเลข 93 คริสเตียน อาเล็ก หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับศรีสะเกษยูไนเต็ดครับสกอร์ยังนำอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC อยู่1-0 โก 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 ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับทำประตูที่2ได้จากหมายเลข30โลมาลีโอ โก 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 ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับทำประตูที่3ได้จากหมายเลข30โลมาลีโอ โก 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 ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับทำประตูที่4ได้จากหมายเลข93คริสเตียนอาเล็ก โก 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 ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับทำประตูที่ 5 จากหมายเลข 37 นิติพัฒน์ ขันสอน หมดเวลาการแข่งขันครับศรีสะเกษยูไนเต็ดเอาชนะอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC ด้วยสกอร์ 5-0